เห็ดปวกจิกครับ เห็ดปวกน้ำแกร่งพี่น้อง สงสัยน้ำท่วมก็บ่จักปีนี้ครับ เห็ดปวกออกหลาย เห็ดปวกออกหลายแฮงนะ
ไปหาน้ำมูลอยู่นะ
เบิ่งสิล่ะพี่น้องเอ้ย มีดอกงามๆ นี่ครับ โอ้ ตัวนี้ดอกงามแฮงครับนี่ นั่น สวยงามครับ เออ นี่ ดอกน้อยแฮงครับ มันกำลังโผล่ ปวกก็ได้ ขูดออกกินขามัน นี่ กินละ
คนบ่มีแข้ว ปวกต้องป่น
ป่นเอาเสร็จแล้ว โอ้ นี่พี่น้อง เห็ดปวก
มันลาม
เห็ดปวกโพนไทยพี่น้อง งามแฮงครับ
เอ้า เห็นไหมหันดอกหนึ่ง
แกะเอา เอา เก็บมา เก็บเอา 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 เก็บเอา
หาเห็ดก็ต้องเบิ่งทางปวกนำเด้ มันลามลงไปทางใด
นั่น
ปวกย่างทางใดมันก็ออกทางนั้น
เอาครับ จับเอา เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก
เป็นสักหลายอยู่
เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ เขาซาเขาลือมันออกหลาย แม่นอีหลีตัวนั้นเนาะ
สิเมือแล้ว
ผู้ใด
สิเมือแล้ว ปรากฏว่าเห็นดุอยู่ คันแม่นบานแม่นได้เคิ่งกะตาล่ะ
นี่ดอกหนึ่ง นั่น
นี่ นี่ เห็นบ่นี่ นี่
เห็นมันนี่ จุ่มไว้ เดี๋ยว ไปจิ้มให้
เสียมก่อนมันบ่คม
อยู่ทางนี้ มันไต่เห็ดปวก มีแต่ฮอยคนเคลียร์ นี่แหละพี่น้องเอ้ยนั่น นี่เห็นบ่ นี่ไหม นี่เห็นบ่นี่ นี่ เอา ดึงเอา ขี้เก่าเขาเหลือเขานะ
มันออกขี้เก่า มันออกอยู่กลาง
นี่ครับเห็ดปวก
นี่ ขึ้นอีก
นี่แหละพี่น้องดอกเห็ดปวก <laughs> นี่พี่น้องเห็ดปวกนี่แหละ นี่ละเห็ดปวก เห็ดปวกครับนี่ จะเคลียร์จะแตกไปแล้วนี่มัน นั่น กำลังโผล่ นี่ครับ มันมองหายาก
มันก็ลูกมัน
เอาไว้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย พวกหมู่อันคนหลายโพดครับ ก็เลยต้องเอาครับผม นี่ นี่ล่ะ บอกว่าไงได้นี่พี่น้อง มันเนี่ย นี่
มันกำลังขึ้น มันก็ไม่ได้
นี่ว่าครับ
อันนี้ก็เอาไปแล้วได้นี่ มันขึ้นมา
โอ้ นี่หลายเติบเนาะ เอามาเดี๋ยวง่ายแท้นี่ เดี๋ยวนี่ ฟังนี่ มันล่ามพี่วะ ล่ามพี่วะ
มันสิล่ามลงล่างอยู่ว่ามันเห็นอยู่
อ๋อ ต้อง ต้องค่อยๆ เคลียร์ครับ เพราะท่านมันสิ นี่ นี่ครับนี่ <laughs> นี่ปวกพี่น้องเอ้ย นี่มันจะนั่น นี่ครับ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ดอกมัน
นี่อยู่ข้างหลังก็มี เก็บ
กำลัง กำลังโผล่
มันโผล่ขึ้นมาก่อน
จุ่ม
โคนมันแก่นเนาะ มันก็เลยกลายเป็นเห็ดขาต่ำ เห็ด บ่แม่นเห็ดปวกจิกเด้ เห็ดขาต่ำ
เห็ดขาต่ำบ่
เอิ้นเห็ดขาต่ำ ขาสั้น
ๆ นี่นะ ดอกบ่ใหญ่พี่น้องนี่ ดอกมันบ่ใหญ่ครับ
แต่มันหมดใหญ่แล้ว มันโผล่ขาวล่ะ
มันใหญ่ส่ำนี้ล่ะติ
นี่เด้
ไปล้างจั่งใดน้อยเนาะ
ข่อยเลยมันเป็นขาวๆ อยู่นี่
นั่นแหละเจ้า
กลับมาหามันใหม่ <laughs> จากหลังก็มีอยู่ นี่เบิ่งใหม่กันนี่ โอ้ เสียบเป็นแถวอยู่ นั่งก่อน นั่งข้างก่อน โอ้ย บางทีก็ได้กินกับเขาแล้ว เอาไปเอาไปเอาไปยังเลยนะ
เรียกว่ามันกำลังโผล่ เห็ดมันกำลังโผล่ มันก็เลยเป็นจั่งซี้แหละ นี่บ่นี่กำลังโผล่ขึ้นอยู่มัน น้อยๆ ขาวๆ เลย
บางหนึ่งพอนอนเอาก็แบบนี้แหละ ที่ข่อยย่างก็ไปเบิ่ง ข่อยก็เอานำเพิ่นอยู่ แต่ว่าข่อยบ่ฮู้ว่าเห็ดมันขึ้นจั่งใดจั่งใด
พ้อแต่กันแหล้ว ตะกี้เขามาหาเห็ดไอ้ละโงกก็พ้อแต่เรา <laughs> เราเรื่อยอยู่
มันหาขาย
มันย่างเส้นเดียวกันเด้ มื้อนี้มากับแม่บ้านนี่
ขาก็พอดี
ลองมาเบิ่ง เพิ่นจะมาลองเบิ่งนะ ลองดูสิ มันจะหมานไหม เก็บ คนกำลังมา คอยขี่อยู่เด้อ อย่าเพิ่งเด้อ
ก็เห็นแต่ใหญ่ไทย แม่มาก็กำลังขี่ เอ้า เฮาหนีจนตีเพิ่นกำลังขี่
เดี๋ยว เก็บเอา เก็บเอา นี่ไหม ก็จะเคี่ยวนี่แหละ นี่ไหม ลองนี่เลย
นี่เห็นบ่ เราบอกเราว่าหาข้างๆ กันน่ะ คุมข้างกัน มันสิลามลงไป
พี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดปวกครับ
เอายากจน
ฮากไม้
ฮากไม้
เอา เก็บเอา ปวกนี่ที่ละนี่ เห็ดปวก เห็ดปวก โอ้ย ดอกน้อยพี่น้อง ดอกใหญ่ครับนี่ <laughs> เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ มื้อนี้ แกงพี่น้อง